มาที่วิธีการบริหารจัดการรับมือกับภัยแล้งที่จังหวัดยโสกันค่ะ จังหวัดยโสค่ะเดินหน้าเตรียมสำรองน้ำไว้ให้ประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งภายใต้นโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยดำเนินการสำรวจพร้อมกับแจ้งอำเภอทุกอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการซ่อมแซมภาชนะในการกักเก็บน้ำเพื่อสำรองไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
จังหวัดยโสธรเดินหน้าเตรียมสำรองน้ำไว้ให้ประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งที่วัดบ้านดอนแรดหมู่ที่ 7 ตำบลตาทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน สื่อมวลชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ให้หมู่บ้านและชุมชน ได้มีการสำรวจซ่อมแซมภาชนะเก็บน้ำในบ้านเรือน และภาชนะเก็บน้ำของส่วนรวมในหมู่บ้านและชุมชน พร้อมบรรจุน้ำสะอาด เพื่อกักเก็บน้ำสำรอง ในการอุปโภคบริโภคช่วงฤดูแล้ง พร้อมจัดกิจกรรมรณรงค์สำรวจซ่อม และสร้างภาชนะเก็บน้ำประจำปี 2567 ภายใต้นโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่มอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นหน่วยดำเนินการสำรวจ พร้อมแจ้งอำเภอทุกอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการซ่อมแซมภาชนะในการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง โดยในวันนี้ทุกภาคส่วนภายใต้กรมยโสธรได้บูรณาการร่วมกันซ่อมแซมถังเก็บน้ำคอนกรีตของวัดบ้านดอนแรดภายใต้หลักบวร พร้อมทั้งทำความสะอาด ทาสีใหม่และเติมน้ำลงในถังคอนกรีต ซึ่งจุน้ำได้ถึง 62,500 ลิตร เป็นการสำรองน้ำให้ประชาชนได้ใช้ในครัวเรือนในช่วงฤดูแล้ง
คือมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้กำหนดให้ ช่วง 7-14 มกราคมของทุกปี เป็นสัปดาห์แห่งการ สำรวจซ่อมสร้างภาชนะเก็บน้ำความมุ่งหมายของคณะรัฐมนตรีของกิจกรรมนี้ก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งนะฮะในขณะเดียวกันอีกไม่ช้าเราก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน เราต้องเตรียมให้พี่น้องประชาชนได้รณรงค์ในเรื่องของการเตรียมสำรวจเพื่อที่จะเก็บน้ำที่จะใช้ในครัวเรือนเก็บน้ำที่จะใช้เพื่อการเกษตรแน่นอนว่า ในตลอดปีที่ผ่านมาภาชนะต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นโอ่งไม่ว่าจะเป็นถังน้ำต่างๆเนี่ยหรือสระน้ำในการเกษตรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีที่ชำรุดเสียหายก๊อกเสียฝาปิดไม่ดีหรือแตกชำรุดเนี่ย เราก็จะใช้กิจกรรมสัปดาห์นี้ส่ง สัญญาณบอกพี่น้องทั้งจังหวัดไปว่าบัดนี้เราต้องเริ่มตรวจสอบ สิ่งที่จะสามารถเก็บน้ำได้ในฤดูฝนต่อไปนะครับ
อย่างไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรยังได้ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำอย่างประหยัดรู้คุณค่าไม่เปิดน้ำทิ้งไว้และให้ตรวจสอบจุดรั่วไหลของน้ำในบ้านเรือนอย่างสม่ำเสมอพร้อมรณรงค์การปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้งด้วยกฤษดาสอนอินพันธมิตรถ่ายภาพสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรรายงาน